โอ้ หาเรื่องแล้วนุช กูเห็นนะเมื่อคืนนี้หมามึงไปจุกจิ๋มอยู่
อ่านุชนุชขอข้าวนุชขอข้าวโอ้มีกินข้าวดีนี้ไอ้นี่มีข้าวหรือเปล่าข้าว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 
ไอเชือบได้มาแล้วนี่ไง อืมเอาตู้เย็นเป็นไงจ้าวันนี้เรามาดื่มกันแซ่บๆค่ะดูสิครับลูกหมาผมน่ารักไหมครับ เอออย่าพูดนุชเหม็นปากเงียบๆไปสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาดูผลงานน้องชายผมส้มกอกล้างจานอ๋อเชื่ออะไรเนี่ยถ้าคุณอยากลอยอยู่หน้าน้ำคุณแค่ตามตามผมเอาผ้าปูลงไปแล้วก็จะมาต่อไปก็โดดลงไป
ดูสิคะเจ้าของแว่นเขาหลอกลวงค่ะนี่ไงมันหักค่ะส่วนดูอำตัดนะคะไม่หักค่ะ
และนี่คือเสียงคีย์บอร์ดที่ผมโยนทิ้งลงบันไดนะครับฟังครับ มึงทำเพื่ออะไรนุชและนี่คือเสียงคีย์บอร์ดที่ผมโยนทิ้งลงใส่เสื่อนะครับแล้วก็บีบ เป็นไงครับเอาละพวกเราลงไปหาโพไซดอนเรียบร้อยเอาหุบเฮือไปเลยไปหาโพไซดอนโอ้โอ้โอ้ตอนนี้ฉันจะไปเป็นโพไซดอนเองเขาเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติการดบในเงาพุทธตอนเธอเงามึงตัวอะไรเนี่ยใครอยากฟังหมอลำบ้างครับยกมือขึ้นผมผมผมครับครับอืมแบบนี้แหละที่ผมมักหมอลำหน้ารถแห่เดินเด้งดังผู้สาวแม่ห้างแม่ห้างมหาเสน่ห์จัดไป
คะว่าไงคะถามอะไรเลยคะ ฮะอ้าวเป็นเชี่ยอะไร
เมื่อคุณมารีวิวของครั้งแรก
นี่ราคาปั๊บบอกได้เลยว่าถูกมากๆแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองการใช้งานของมันนะครับจากที่ปั๊บชักว่าวมาเยอะมากนะครับชักมาหลายตัวแล้วเนี่ยปั๊บบอกเลยไอ้ตัวนี้
เออตัดยาแสบๆโอ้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 ไม่นะภาพผมโอ้เมียกูจะด่าไหมเนี่ยโอ้แล้วครับแม่ผมมาแล้วครับโอ้ลูกชายโอ้ อะไรเนี่ยพ่อ
โอ้ยวันนี้วันนี้วันนั่งทำเล็บแซ่บๆอ้าอ้า อ้า อ้าเล็บกู
อะไรเพื่อนไม่โอ้โอ้ไม่โดนโอ้โอ้โอ้ โอ้เอาเรียบร้อยมาได้เลยลูกค้าพิซซ่าแซ่บๆมาได้ กดแดก
โอ้ที่ร้านสถานฉันไว้นะสนี่ฉันจะพายเรือครั้งแรกในชีวิตนะบ๊ายบาย
<laughs>
อะไรนะทุกคนเอาถ่ายรูปแล้ว โอ้นี่ตกเธอหนักขนาดนั้นเลยเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
ผมมันเท่อยู่แล้วเป็นไงไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องหรือแผ่นดินไหวผมก็ไม่สนตรงไหนผมจะเท่โอ้ใส่กับสูตรนี่มันยากเลยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ไม่นะ
อันนี้ที่รักเอาหนึ่งสองสามถ่ายเลยนะอืมเป็นไง
ดูดฝุ่นสักหน่อยก่อนจะลงไปเล่นสระโอ้โอ้โอ้ลงไปเล่นสระแล้วยังไม่ทันได้สอดเสื้อเลย
อืมน้ำนี่มันอะไรจะเลยอ๋อน้ำหก โอ้ที่รักดูนี่สิหาผ้ามาเช็ดหน่อย
โอ้
โอ้โอ้ my god แก้วเขาแตกพ่อครับครับได้ครับ
ได้เลยลูกครับ
พ่อจะไปต่อยไม่โดนนะ
วันนี้เราจะลดแคลอรี่ในร่างกายครับ อ๋ออ๋อสบายมันซึ่งเรืออ๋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 อ ขอขอกระเอาโพไซดอน
หยิบเอาอันนี้แล้วก็ใส่อันนี้อ๋อ อ๋อไม่ได้แดกเค้ก
โอ้ยทำไมต้องเดินมาทิ้งขยะเองอ๋อ ลื่นโอ้เพื่อนวันนี้เราจะได้ดื่มกันแล้วอ๋อโอ้ my god เราไม่ได้ดื่มแล้วและนี่คือเหตุผลทำไมคุณต้องลดความอ้วนก่อนไปสระน้ำ โอ้ยรดน้ำต้นไม้ข้างนี้มันเสียแล้วไปอ้าว โอ้
ไอ้นุชทำไรนุช
เท้าก็ไม่ต่อ
แม่คะตอนนี้หนูจะนอนแล้วค่ะหนูไม่ลงไปแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมเตาแก๊สมันไม่เปิดวะทำแบบนี้ไงเพื่อน เมื่อชีวิตมันเศร้าเกินไป
คันแม่นสั่งน้ำตาได้สิห้ามให้มันเซาไหล สั่งไปฮอดหัวใจพู้นละว่าให้ลืมเขา สั่งไปฮอดสมองให้มันลบลืมเจ้า สิบ่ให้เหลือฮอดเงาดอกคันเฮ็ดได้
เมื่อคุณโสดนานเกินไปก่อนอื่นเลยเราต้องหากิ่งไม้สองก้านแล้วมามัดเข้ากันแล้วเราก็โอบกอดต้นไม้แล้วเราก็ปลดเชือกข้างหลังแบบนี้อืมเป็นไงแบบนี้ก็มีคนกอดแล้วไอ้เหี้ยและนี่คือผลที่คุณห้ามแกล้งเมียกูรอเวลานี้มานานแล้วอีเมียเอ๋ยกูจะเอาน้ำสาดมึงเดียวนี้แหละอืมอ๋อ
อ๋อที่รักเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ไม่กอดมึงจะเชื่อ เมื่อคุณอยากโชว์เท่ต่อหน้าสาวแต่สวรรค์ไม่เป็นใจโอ้ยวันที่เจ้าคนสวยเฮ้ยติดกระชนเลยโอ้โอ้โอ้ไม่น่าชนไข่มุกโอ้แดกเลยว้าวขี่เจ็ตสกีมันโคตรสนุกเลยโอ้โหดูสิครับทุกคนโอ้สนุกมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสมัยมึงลงได้ไงวะคุณลูกค้าครับรอประเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมแกะน้ำยาซีดหัวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะซีดหัวลูกค้านะครับ เมื่อคุณอยากเป็นโกโจซาโตรุแต่สังขารไม่อำนวยโอ้แล้วเดี๋ยวเราเป็นโกโจซาโตรุ เธอลงทางนั้นฉันลงทางนี้นะยาฮูเสีย นี่สินะคือพลังของผู้สูงอายุ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์นะคะตอนนี้เรากำลังจะไปชม เฮ้ยดีแกล้งคนละเว้ยเฮ้ยระวังครับไม่มีอะไร เฮ้ย เอาแล้วก็เอาเอาเอาไปครับจะไม่เอาคารวะใต้เท้า เดี๋ยวเวลาแกล้งเมียไปเลยครับโอ้ โอ้โอ้ไม่น่ากระจกรถเนี่ยโอ้ยอยากเข้าบ้านตั้งนานเลยโอ้โอ้โอ้ my god เนี่ยมันกระจกแล้วเนี่ยทำไมฉันมองไม่เห็นมาแค่กินกระดมเสียบๆอ๋อ เดี๋ยวเวลาทิ้งขยะแบบมือโปรอันหนึ่งสองซับเฮ้อเลิกกว่าเดิมพี่น้องเรามาตัดไม้กันตัดไม้ เรียกมาดูการแสดงจราจาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาอ๋ออ๋อ เฮ้ย สอนเรียนเป็นโนให้เองเพื่อนแบบนี้วิธีจีบสาวแบบใหม่สวัสดีครับผมเล่นกีตาร์เป็นนะครับว้ายเดี๋ยวเวลาขึ้นบ้านแล้ว มึงต้องล้างทำไมว้ายกี่ครั้งแล้วมันต้องล้างมือโอ้ยโอ้สลายร้างแล้วของผมล่ะครับอ๋อเออไม่มีครับผมหยอกโอ้ ตัวนอนวันนี้ชุดๆจะอ๋อมันเงาเฮ้ยเตะกระปังสาวๆเอา เอาลงเท้าอ้วนไอ้เพื่อนถ่ายไปจะดิจะด่าโทรศัพท์โอ้โอ้ my god โทรศัพท์